นี่ค่ะเพื่อนๆจิงโจ้นะคะ อยู่ไกลๆเนาะเพราะว่า เราจะเข้าไปใกล้ไม่ได้นะคะ ถ้าเข้าไปใกล้เนี่ยเขาจะกระโดดหนีเลยนะคะเนี่ย พอดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวสวนเนี่ย ก็จะมี แคนกูรูเยอะมากเลยนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะที่ยืนอยู่เนี่ย จะเป็นที่เนี่ยค่ะแคนกูรูก็คือจิงโจ้เนาะเนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหลังนี่คือจะเป็น สวนของเขาโดยตรงเลยนะคะเนี่ยค่ะเขาจะทำแบบว่า ให้จิงโจ้อยู่นะคะเนี่ยค่ะกว้างมากเลยนะคะเนี่ยค่ะอยู่ด้านหลังนะคะเนี่ย นะคะเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูแต่ว่าเราเข้าไปใกล้ไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาจะมีเนี่ยค่ะมีรั้วกั้นเนาะเนี่ยค่ะ คือเขาจะไม่ให้จิงโจ้กระโดดออกมา ข้างนอกนะคะเพราะว่ารถมันเยอะแล้วเวลาออกมาข้างนอกเนี่ยรถจะเหยียบนะคะ มีตายเยอะมากเลยนะคะเขาก็เลยทำเป็นส่วน บริเวณที่กั้นให้จิงโจ้อยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะเนี่ยอยู่ด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ จิงโจ้เนี่ยค่ะจะอยู่ข้างในนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่าเนาะเนี่ยค่ะเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ยจะซูมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ แต่อยู่ไกลเนาะเพราะว่า มันกว้างนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่หากินนะคะกินหญ้าเนาะ แล้วก็อยู่แถวต้นไม้นะคะเนี่ยค่ะ พอดีช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเขาก็ออกมาเยอะนะคะเนี่ยค่ะแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยเขาจะหลบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นสวนเนาะเนี่ยค่ะกว้างเลย อาจจะมองเห็นไกลหน่อยนะคะเพื่อนแต่ว่าเนี่ยค่ะมีเยอะเลยนะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆมาเจอเนี่ยค่ะ ไม่รู้เป็นหลุมอะไรเนาะเนี่ยน่าจะเป็นหลุมที่จิงโจ้เขาเขี่ยหากินหรือเปล่าไม่รู้นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นอันนี้นะคะเนี่ยค่ะเป็น ขี้แคนกูรูนั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่เนี่ยเป็นอีกหลุมหนึ่งนะคะเนี่ย เขาจะขุดขึ้นมาเนี่ยค่ะเนี่ย มันจะเห็นเนาะในป่าของเขานะเวลานั่นนะเหมือนเขาออกมาหากินนั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นะคะ เขาจะขุดนะคะไม่รู้ขุดหาอะไรเนาะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นจิงโจ้นั่นแหละค่ะที่ขุด นี่ค่ะเพื่อนๆจิงโจ้นะคะอยู่ไกลๆเนาะเพราะว่า เราจะเข้าไปใกล้ไม่ได้นะคะถ้าเข้าไปใกล้เนี่ยเขาจะกระโดดหนีเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ซูมให้ดูไกลๆนี่นะคะ มันจะมีเยอะนะคะแถวป่าเนาะเนี่ยเขาจะอยู่ในป่าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้อยู่ไกลมากเลยนะคะถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ย ถ่ายไม่ทันนะคะเขาจะรีบกระโดดหนีไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆน่าจะมองเห็นอยู่เนาะ นี่ค่ะเขากำลังยืนอยู่นะเขาจ้องดูว่า จะมีใครเข้าไปใกล้เขาหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขากำลังจ้องมองเราอยู่นะคะ ถ้าเราไปใกล้ปุ๊บเนี่ยเขาจะรีบกระโดดหนีไปเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะเยอะเยอะเยอะมากเลยนะคะเนี่ยจะซูมให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอยู่ในป่านะคะแบบป่าธรรมชาติของเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยทางนี้ก็มีเนี่ย โอ้ยตรงนี้ไปแล้วค่ะกระโดดหนีไปแล้วตรงนี้นะ เหลือแต่เนี่ยค่ะสองแม่ลูกเนี่ยค่ะเนี่ย ไปใกล้ๆกระโดดหนีหรือเปล่าเนี่ยเขากระโดดไปแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเห็นไหมไม่กล้าเข้าใกล้เลยค่ะ เนี่ยค่ะไปแล้วนะลูกเนี่ยค่ะ เหลือแต่แม่แต่ว่าลูกเนี่ยค่ะหนีเข้าตรงใต้ต้นไม้นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย ตรงใต้ต้นไม้เนี่ยค่ะเนี่ยกระโดดออกมาแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยมันเป็นแบบ มันน่าชมเนาะขนาดอยู่ที่นี่อ่ะที่ประเทศออสเตรเลียนานนะคะเนี่ยยังแบบมันดูแบบมันสวยนะเราชอบเนาะ ยิ่งเข้าไปในป่าแบบป่าลึกเนี่ยมันจะมีเยอะมากค่ะแต่ว่าอาจจะถ่ายไม่ทันนะคะเพราะว่าเขาจะแบบเขาจะกลัวคนเข้าไปใกล้เนี่ยเขาจะรีบกระโดดหนีไปเลยนะคะ ลูกหนีเข้าป่าไปแล้วค่ะเนี่ย กระโดดมาทางนี้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆวิวด้านหลังเนาะนะคะ แล้วเราก็ต้องเดินกลับนะคะเพราะว่า จิงโจ้หนีไปหมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบ ยังไงฮิวนะคือเป็นแบบเหมือนภูเขานะภูเขาเล็กๆคือยังไงบ้านเราเรียกยังไงเนาะ เป็นเนินนะ ต้องเดินขึ้นเดินลงนะคะเหนื่อยค่ะตอนนี้เหนื่อยเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดูวิวเอานะคะด้านหลังนะสวยนะคะนะคะสวยมากเลยนะ เดี๋ยวจะซูมด้านหน้าให้ดูเนาะ ด้านหน้านี่มันจะเป็นสวนเนาะ นั่นนะคะตรงนั้นน่ะจะเป็นที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนาะมันจะเป็น สวนที่เขาทำให้จิงโจ้อยู่โดยเฉพาะนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยกว้างมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นด้านหลังที่สาเดินมาเนาะมันจะเป็นป่าธรรมชาติค่ะเราเข้ามาดูจิงโจ้ได้ตรงนี้นะคะแต่ว่ากว่าจะหาเจอมันก็ คือมันหายากนะเขาอาจจะซ่อนอยู่ข้างในป่าแล้วค่ะเนี่ยวันนี้เดินเหนื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมาเจอนี่ค่ะเพื่อนๆกระดูกเนี่ยน่าจะเป็นกระดูกจิงโจ้นั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะ เหมือนกับว่าเขาอยู่ในนี่เนาะแล้วอาจจะเป็นตัวที่เขาตายนะคะเนี่ยค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะอันนี้น่าจะเป็นกระดูกขาเขาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกระดูกฟันค่ะเนี่ยค่ะเนี่ย แต่ว่ามันก็นานแล้วเนาะเนี่ยน่าจะตายนานแล้วค่ะ เจอ3ชิ้นเลยนะคะที่นี่นะคะคือมันเป็นแบบธรรมชาติจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นกระดูกอะไรนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกระดูกข้างๆหรือเปล่าไม่รู้เนาะเนี่ย คือมาแล้วมันเจอจริงๆนะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยอันนี้ก็กระดูกเนี่ยกระดูกจิงโจ้นั่นแหละค่ะเนี่ย แถวนี้เนี่ยค่ะจะมีแบบเนี้ยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่นี่ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ก็กระดูกเนี่ย มันจะมีนะคะแล้วก็จะมีนะอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรเนาะขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆจะเป็นต้นที่อยู่ในป่านะคะสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมีเยอะเลยค่ะเนี่ยแถวป่าเนี่ยมันจะอยู่แถวใต้ต้นไม้เนาะเนี่ย ขึ้นมาแบบ สีมันสวยนะคะเนี่ยค่ะ ดูเหมือนต้นว่านหางจระเข้แต่ไม่ใช่นะเนี่ยสวยค่ะสวยออกสีแดงกับสีเขียวสลับกันนะคะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะเนี่ยกระดูกจิงโจ้แน่ๆเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย มาดูในป่าเขามันก็แบบสวยธรรมชาติไปอีกแบบเนาะเนี่ยค่ะมีเยอะจริงๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะมาเจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะตรงนี้ก็ตรงเป็นป่าเนาะเนี่ย เจออีกแล้วต้นไม้ที่ถ่ายให้ดูนะคะเนี่ยค่ะนี่นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะจริงๆค่ะเนี่ยเราอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะ ตรงนู้นจะเป็นที่เดินมานะคะเนี่ยมันจะเป็นภูเขาเนาะ เนี่ยค่ะ เดินลงมาแบบเหนื่อยมากเลยค่ะเนี่ยทั้งขึ้นทั้งลงค่ะ ตรงนู้นนะคะเนี่ย ตรงนู้นนะคะ ที่เดินขึ้นไปดูจิงโจ้นะคะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นภูเขาเนาะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูเขาเนินสูงนั่นแหละค่ะอัพฮิลนั่นแหละ นะคะเนี่ยมีเยอะจริงๆค่ะ เนี่ย